สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ม่อนชีวิตคนไตต่างแดนนะครับ กับบ่าววันนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรกินตอนเช้านะครับ เราก็จะทำ อันนี้คือต้นไม้กอกนะครับ ต้นไม้กอกที่อันเขาทำส้มตำอ่ะ อันเป็นลูกมันอ่ะ อันทางนะ มะกอก เนี่ย ต้นมะกอก
มะกอก
ต้นมะกอกนะครับ จะเอามาก้อยมะกอก หรือว่าช่ามะกอก ช่าต้นมะกอกนะครับพี่น้อง ช่าต้นมะกอกใช่ไหม ทีนี้ก่อนอื่นก็จะขุดอันนี้ก่อนนะ เอา ถักอ่ะ แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง ถักไว้เปลือกนอกกันก่อนเนาะ เนี่ยฮะ ทีนี้มันก็จะตำถั่วเน่านะครับ จะใส่ถั่วเน่าด้วยครับ ตำเก่งด้วยนะ กึดกลับมา
เข้ามือแหละ ลูก เข้ามือละ
ขุดแล้วนะ ทีนี้เราขุดแต่อันนี้นะครับ ก็จะเหมือนต้นมะขามป้อมนะครับ อันนี้ใช้ข้าวเกรียบรู้ ยังไม่ได้
เฮากินในแกนักสวย อ้าว เราชิมค่ะ ปาก
เดี๋ยวลองชิมดูนะครับว่ากินได้เปล่า มันก็เป็นเปรี้ยวๆ มันๆ ฝาดๆ สามรส ขึ้นกันมา อันนั้นก็ถั่วลิสงคั่วนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเขาทำมาจากดินนะครับ
ลิสง ลิสงหมดแล้วนะ
ที่คั่ว คั่วอะไรอ่ะ คั่วอะไรก็ได้ครับ เนาะ คั่วอะไรก็ได้แหละ ถ้าไม่อยากคั่ว แต่รู้สึกว่าสะท้อนแสงไปนิดหน่อยนะ เป็นเลย ถ้าเราใส่บะหมี่ก็น่าจะนี้ ใช่หรอ ใช่เนาะ
อิ่มได้อิ่มนะ ใช่ ยายสองเสียงจ้างหมด
กึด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  อย่าไปให้โดนตรงนั้นนะ นะครับ หลังจากนั้นก็ บ่าววันเขาก็จะทำเป็นหั่นให้มันฝอยๆ นะ ไม่งั้นมันก็จะเป็นใหญ่นะครับ
เอามีด มีดอยู่กลางแล้วล่ะ
เอามีด
ทำเป็นพักๆๆๆๆ นะครับ นี่ก็อร่อย ไม้กอกที่มันต้นมันอ่อนๆ เนี่ยมันหายากนิดนึงนะครับ กึดกำครับ
อยู่ที่ไหนใช้ไหนก็
ใส่อะไรอีก แล้วใส่เกลือนะครับ มีแค่นี้เองนะฮะ ใส่เกลือ ใส่ชูรสเท่านี้นะ แล้วก็อันนั้นก็ถั่วลิสงกับถั่วเน่าค่ะ เอามา <coughs> ก็ได้เหลือแต่ชูรสนะครับ ผงนัว ใส่นิดนึงก็พอ เนี่ยก็กินกับข้าวเหนียว เขาต้องใส่อะไรๆ ก็พูดเลย มือจ้างหน่อยนะ มา
ตกใจ
เมื่อกินอาหารเนี่ย หวานน้ำมันตรงนี้ก็ได้นี่
น้ำไม่เจ็บ
ใส่อีน้องกับมือไกล ป้อ ป้อ
ไปขับรถนำมันน่ะ ไม่เข้าจะรถที่ไหน
ใช่ว่า 2 วัน 1 ถุงหน่อยเฮาเนี่ย
ใจอะ
โอ้โห เนี่ย
ก็หันถุงอันเฮาเดี๋ยว
เนี่ยครับ ใจมือ
2 เดือนเนี่ย
นี่มันแห้งๆ มา
มันเด่นขาดนะ มันสู่ปั้นน้ำแต่แค่แห้งในน่ะ มันก็ซื้อทำปั้นไปออก
ปั้นเหือเมื่อ
อาม
ปั้นเหรอ
ก็เลยเว้งอันน่ะ เต้ๆ ก็แมวกายอ่ะ
ขามเปิด
ฮะ นายจังก็นั่งคุยเขาการนี่นะ จะห้ามมาเอาเงินห้ามไปเมื่อมันตันคิดปืนหน่อย
ชิม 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 ชิมครับพี่น้อง เนี่ย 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 ทำอย่างเงี้ยกินได้เลย ก็เหมือนไม้กอกซานะ
ก็มันไม่กอกอันไหน
ไข่ดู
ไข่ใส่เยอะอ่ะ
อุ้ย
มาข้ามโต๊ะให้
ขอข้ามมา
เขาบอกมันเบียดว่ามา
ใจเขาขึ้นแล้ว
ใส่ดอกไข่
อ่ะ กินแล้วมันก็ นี่แหละ เออ มา กินด้วยแหละ นี่น่าเอาข้าวเหนียวเหอะ
แกลองปันนั้นน้ำอีก
อร่อย
อร่อยครับ
เออ เข้าไหม อย่าทำแบบนี้ เมมชอบเลย ทำโตแบบนี้ แม่ได้ตีกูวัน ตีกูวัน ทำไมเกินหรือเปล่า เมื่อนี้ อย่าหมายเจ็บ อร่อย มันจะกินอะไรฮะไอ้นาย
เขามีเที่ยง
เข้มหน่อย ยั่วเอาทั้งนั้น
สุดด้วยรู้ พูดลง พูดเป็นได้ป่ะ เจียมแน่
นางสวยก็พันล้อกันแน่
อ่ะ ลูก มันก็เกียงได้ก็อย่าลูกอ่อนปันน้ำซุ่มเขาไว้หรอ
ก็อย่าไปจำหัว
อร่อยพี่น้อง
อ่ะ ปากไม่ได้
หนูเลย
เป็นเกลือหอมหัว
มันนุกนำหน้าละน้ำ มันกินเกลือเจียมนี่เนาะ
เจ้าดีค่ะนะ
ตามตามมา
สวัสดีค่ะ
อ่ะ กินนะ
กลางตักเลยเนาะ
อ่ะ แล้วสุขมักเกลือมา ก็มักเกลือจัง
เพราะก่อนไม่เลยนะ
คนมากคือได้อะไรกับเรื่องเลยล่ะ กูต้องเชื่อ ปังกูเชื่อหน่อยว่า
แล้วหายไม่ยังเขา
แล้วใส่ก็มัก มัก มักเกลือจังเลย
จืดหน่อยบ้าง เอาเนื้อเฮ็ดผัก เต้าหรือเจ้มเจ้มเจ้ม
สุดยอดครับ
อ้าว ข้าวเหนียวด้วย
อุ่นมาแล้วกันน่ะ
จับมือ
มันหนึ่งปอกละปอกหนึ่งได้ว่างไหมนะ
ไม่อุ่นเนาะ
เขาก็ยุ่งนะนั่นนะ
เขาได้
ข้างมีก็ไม่ใช่ ข้างก็ไม่ใช่
แต่ว่าไม่ไกลอยู่นะ
ผักไผ่ ผักชีมันกว่าอะไรวะ เดี๋ยวมีเขียวๆ อีก
อร่อย นี่แหละ มะกอกช่าของแท้
လူႁၼ်တီႈဝီႇတီႈႁၢင်ႈလႃႇ ႁူႉ ႁိုဝ်မၼ်းၸပ်းမိုဝ်းလူယိင်း။
ผมก็คือกินอย่างเงี้ย
ၶဝ်ၵေႃႈဝႃႈမႃး။
อร่อยมาก อันนี้ไปกินกับพวกอะไรน่ะ
อยู่อ่ะ
ก็มันแห้ง
มันนั่นเนี่ยอยู่ มันคือ หันคำว่ามือลำพี่ฟิตมาปั่นกินข้าวเอ๊ะ ไม่หวานสุก ลุงหวยยังแล้วเนี่ย
มันต้องการ
นั่นไหนอยู่อ่ะ
นั่น เนี่ย จะทำอะไรมาเพื่อน
อ๋อ
ข้างล่าง หน่อครบมาค่ะ
กลางหอมันน่ะ เอ้ย ลุงวันเขา ลุงซุมื้อลุงวันเขาเหรอ
มันแอบกลางไหลเข้ามา
นอนตั้งเปียงหน่อยนี่นะ ที่นอนเขาอะจ้า
ทำใจนะ เหมือนกันก็ เดี๋ยวให้หนูด้วย
เฮ้ย เผาไม้หาละ เผาไม้หา มันตีป้ายหาละฮะ
มันเป็นเขาเจ้าย่างมา เขาเจ้าย่างแต่ก่อนนะมันน่ะ
เจ้าอะ
เรื่องเขามาก็หาคือ <coughs> คนมาตรวจนั่นเลยค่ะ เสียงหมออุ้ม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 นั่งรอ เดี๋ยวเป็นคนใต้หมอ เสียงหมออุ้มอุ้มแอมอุ้มแอม ก็ลอง เหิงเจียนกับเหิงอินนะ กูก็หาหลอกกาแล้วกูยกกันนะ เราเริ่มของหาก็หันไปทักไป หันไปก็ <laughs> ก็นั่นเอง เหมือนกับมันถึงนะ กำที่โน้ยอะ ตกถึงแปลงแปลงเนี่ย
กินข้าว กินข้าว
ตกใจอะ
กำหองเลย กำหองเกยปลัง
กำหองเกยปลัง
โลหอยเขา
น่ะ มาให้กินข้าว
อันโลดแต่ว่ากูใจ
กินน่ะ
ข้าวแล้วอะ
แต่ว่าอะไรนะ
ไอ้ปังมันบ่อยไหลหลายน่ะ
อ่ะ ฉันน่ะให้เนี่ยมันกินเกา
พอหน้าจอกันไหม ที่หน้าจอแล้วพูด เอ้ย
เนี่ย
เนี่ย
เดี๋ยว
ไอ้ก็แก้มกินนั่นแหละ
อ่ะ
กูเห็นไหนเพิ่นได้ใส่แอบเตอร์ไว้ไหนก็กองก็ได้
แต่ 10 นาที
คนนั้นก็มา
แต่ 10 นาที
กินนะ เดี๋ยวป้อแหละ 11
บอแหละ <coughs> มันก็ได้หาเชิงโท
我就当过来烤牛鸡。
โอ้ย อยากกินข้าว มากินข้าวจังไหนเนี่ย อึ้งต่องอ่ะ
เอาไปได้เองก่อน
ก็ด้วยข้างหน้าน่ะเลย
มันจะเขานั่นเหรอนั่นก่อน
จีกอดด้วยยังว่ะ
เดี๋ยวพี่เจ็ดแม่
มันเชื่อว่าความไม่ยอมช่วยหรอกมันช่วยพระข้ามอันไหน
เชียงพวกเราพักกลางกินตามมัน
เดี๋ยว เกี่ยวเดียวแหละนายนะเดี๋ยวมากิน
พ่อของ
สองอันสองนิ้วเนี่ย
ผักกาดผักนะก็จอเลยเฮ็ดมานะครับ กินแล้วมันจะมันๆนะครับ แล้วก็จะมีรสชาติออกเปรี้ยวๆนิดนึงนะครับ แล้วก็เอาไปกินตอนเที่ยงได้ มันจะไม่เสีย อาหารป่า ตั้งแต่ก็แซ่บคือเก่าฮะ หอมถั่วเน่า หอมถั่วลิสง พริก มะกอกนะฮะ แต่ไม่ตัดอมเปรี้ยวนิดนึงนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ มนฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามบ่าววันแล้วก็มนนะครับ น้องลืนแล้วก็บ่าวปังด้วยนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันตลอดมานะครับ ถ้ามีข้อสงสัยมีความถามยังไงก็คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ แล้วมนก็จะเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ถ้าคอมเมนต์ไหนตกหายก็ขอโทษขออภัยจริงๆครับ สวัสดีครับ
นะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กดเลย
ตั้งเนี่ยหวานนะปะ